ส่วนที่สองส่วนต่อมานะครับพาพี่น้องมาดูลักษณะของการวางแขนของท่าน ไหล่พี่น้องครับไหล่ขวาจะสูงกว่าไหล่ซ้ายอย่างชัดเจนเห็นไหมครับนี่ครับสูงกว่านะพี่น้องครับสูงกว่าไหมนี่ครับสูงกว่าอย่างชัดเจนนะ แล้วก็แขนแขนขวานั้นลักษณะของแขนนะครับท้องแขนเนี่ยจะใหญ่หนาเห็นไหมครับเทลาดออกมาใหญ่หนาแล้วก็ตวัดขึ้น ท้องแขนเนี่ยครับระยะเนี้ยใหญ่หนากว้างนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับลาดลงมาแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะลู่ลงนะครับลู่ลงนะครับแล้วก็สอบเข้าแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับลู่ลงนะครับไหล่ต่ำกว่าลู่ลงสอบเข้าตวัดขึ้นนะครับ แขนขวานี้ถ้าเราดูดีๆตวัดขึ้นปุ๊บนะครับลักษณะการงอแขนนะครับ ส่วนโค้งส่วนเว้าต่างๆเป็นเอกลักษณ์มากนะพี่น้องครับคือตวัดขึ้นฟืบแล้วก็งอแขนนะครับข้อแขนเนี่ยงอนิดนึงนะครับงอนิดนึงนะครับงอนิดนึงหักงอนิดนึงนะครับหักงอนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับตวัดนะครับตวัดมาแล้วก็มีเส้นเชื่อมเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวเราลงกล้องกันเส้นเชื่อมเล็กๆตรงใต้ข้อศอกเนี่ยนะครับเส้นเชื่อมมาที่ ฝ่าเท้านะครับฝ่าเท้าขวานี้ แล้วก็ตวัดโค้งขึ้นเส้นนี้นะครับ ช่วงนี้จะเป็น slope ที่สวยงามมากนะพี่น้องเป็นลักษณะของการเว้าหรือ slope ที่สวยงามมาก นะครับเว้าหรือ slope ที่สวยงามมากเห็นไหมครับลักษณะของข้อมือนะครับดูไปแล้วข้อมือขวาจะเล็กกว่านะครับข้อมือซ้ายเล็กน้อยนะครับมีร่องนะครับร่องที่เกิดจากฝ่ามือข้อมือทั้งสองข้างนะครับท้องจะเป็นลักษณะท้องแบบ ท้องมานท้องป่องเล็กน้อยเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนูนขึ้นมาเล็กๆนะครับอ่านูนขึ้นมาเล็กๆเป็นลักษณะท้องมานเล็กน้อยนะครับเรามาลงกล้องกันเราจะเห็นภาพพี่น้องครับนี่ครับ แขนฝั่งนี้เป็นไงเห็นไหมลักษณะไหล่สูงกว่านะพี่น้องครับไหล่ฝั่งนี้สูงกว่าแล้วก็แขนเนี่ยทอดยาวลงมาลักษณะท้องแขนนั้นกว้างหนานะครับทอดยาวลงมาแล้วก็ตวัดขึ้น นะพี่น้องครับตวัดขึ้นเห็นไหมครับลักษณะของการพับข้อมือพับเห็นไหมครับข้อมือขวาพับนะฮะ ข้อมือขวาพับ ส่วนด้านซ้ายนะครับนี่ครับ slope ตรงนี้สวยงามมากนะครับชันคม slope เห็นไหมครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ข้อมือซ้ายนะครับดูจะใหญ่กว่าข้อมือขวาเล็กน้อยลักษณะ slope นะครับไหล่ซ้ายต่ำกว่านะ แล้วก็ม้วนขึ้นมามีเส้นเชื่อมเล็กๆเห็นไหมครับ เส้นเชื่อมใต้ข้อศอกนะครับเล็กๆจะต้องมีนะครับเห็นไหมครับ เราตะแคงดูอย่างนี้เราจะเห็นเส้นเชื่อมเล็กๆเห็นไหมพี่น้องครับ แล้วก็ลักษณะของท้องจะเป็นลักษณะท้องมานเล็กน้อยนะครับเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะพี่น้องครับ อันนี้ปิดทองโบราณเราจะเห็นความเก่าของทองเห็นไหมครับ นี่ครับความเก่าของทองนะฮะอันนี้คือลักษณะการวางแขนลักษณะของท้องนะครับ